ด่วน อนุวัฒน์จัดให้ตอบชัดแล้ว เยียวยาต่อเนื่องเราชนะ เจ็ดพัน บาท ไม่ต้องลงทะเบียนเพิ่มหรือลงทะเบียนใหม่นะคะ มีรายละเอียดยังไงไปฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ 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 วันนี้เจอกันอีกหนึ่งวันนะครับ ทุกวันอังคารเราจะมาเจอกันนะครับ ทางเพจอนุวัฒน์จัดให้นะครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ เพจขึ้นแล้วครับ กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ วันนี้เป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ หลายคนถามผมเข้ามาเยอะเรื่องของมาตรการเยียวยา สวัสดีคุณรัตนพรนะครับ สวัสดีหลายๆคนนะครับ สวัสดีคนไทยทั้งประเทศไทยนะครับ ตอนนี้เป็นยังไงครับ ทำมาหากินปกติ แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือนี่ฮะใส่แมสด้วยนะ แมสวันนี้ต้องเก็บแบบนี้นะครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ดีครับ สวัสดีครับ คุณศักรินนะฮะ สวัสดีครับ บางคนสายตาอ่านถึง บางคนสายตาอ่านไม่ถึง เสียงดังฟังชัดนะครับ วันนี้กดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ อ๋อ คุณพัฒน์สวัสดีครับ เป็นเรื่องใกล้ตัวทุกๆคนนะฮะ แล้วก็คนถามผมเข้ามาเยอะเลยก่อนหน้านี้จำกันได้ไหม เอ๊ะ คุณหนุ่มโควิดมาระลอกใหม่แบบนี้จะมีมาตรการเยียวยาอะไรไหม หรือมันเป็นยังไงกันบ้าง คนที่หาเช้ากินค่ำหรือคนทั่วไปจะมีมาตรการเยียวยาอะไรหรือเปล่า และที่สำคัญก็คือว่าแจกแมสไปถึงไหนแล้ว วันนี้นอกจากแจกแมสแล้ว ผมขอดาลี่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมมาแจกให้นะครับ เขาให้ครับ วันนี้ใจดีมอบให้นะฮะ วันนี้นอกจากมีแมสซึ่งนี่ฮะ แมสอนุวัฒน์จัดให้ครั้งที่แล้ว หลวมตัวไปแจกไป ยี่สิบ กว่าคนนะครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้แจกทั้งแมสแล้วก็ดาลี่ Double Action เข้าใจดีเขามอบให้นะฮะ ผมได้อะไรผมก็อยากให้ทุกคนได้ตามนั้นนะครับ สวัสดีทุกๆคน กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้เอาวันนี้ก่อนแล้วกัน วันนี้ วันนี้คนถามผมเข้ามาเยอะเรื่องของการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ ที่บอกว่าที่ประชุมครม.เนี่ย อนุมัติเรื่องของเราชนะจำกันได้ไหมครับ เราชนะ เจ็ดพัน บาท สองเดือน สามพันห้าร้อย บาท สามพันห้าร้อย บาทจำกันได้ไหม รวมแล้ว เจ็ดพัน บาทคนถามผมเข้ามาเยอะบางคนสับสน เพราะว่าพาดหัวข่าวหรือว่าสิ่งต่างๆ เอ๊ะมันดูแบบ เอ๊ะสับสนหรือเปล่า ตกลงให้เพิ่มหรือไม่ให้เพิ่ม หรือจะให้เพิ่มยังไง ขอบคุณครับ โอ้พี่ตุ๊กสวัสดีครับ หรือไม่ให้เพิ่มยังไง ผมตรวจสอบผมเช็คมาให้แล้ว รายละเอียดข้อมูลเป็นยังไงกันบ้าง บอกนิดนึงนะครับว่า วันนี้ที่ประชุมครม.เนี่ยหลายหน่วยงานโดยเฉพาะคลังเนี่ยก็เอาเรื่องของการเยียวยาเนี่ยเข้าไปที่ประชุมครม.จริงๆครับ วันนี้มีสองรอบนะครับ รอบเช้ามีท่านนายก คุยกับครม.ผ่านเอ่อผ่าน conference หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ แล้วก็รอบบ่ายฮะ รอบบ่ายเนี่ยเป็นการคุยกับทีมเศรษฐกิจนะครับ ท่านรองนายกสุพัฒนพงษ์ท่านรัฐมนตรีคลัง แล้วก็หลายๆฝ่ายสภาพัฒน์ททท.คุยกันหลายเรื่อง เดี๋ยววันนี้เราคุยกันขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ สามหมื่นห้า สามหมื่น กว่าคนแล้วนะฮะ ขอบคุณมากนะครับ สิ่งหนึ่งวันนี้เราสรุปให้ให้กับทุกๆท่านฟังก่อนนะ สวัสดีครับทุกคนเรื่องของโครงการเราชนะ วันนี้ที่บอกว่าเราชนะเนี่ยหัวใจสำคัญคืออะไร หัวใจสำคัญของเราชนะวันนี้ก็คือ เขาขยายให้เพิ่มครับ ขยายการใช้จ่ายนะขยายการใช้จ่ายจากเดิมคุณจะใช้จ่ายจนถึงสิ้นเดือน คือสามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี่เดือนเมษายนนะ คือเดือนหน้าสิ้นเดือนหน้าเนี่ย หมดโครงการเราชนะแล้ววันนี้ที่ประชุมครม.ต่อขยายให้อีกหนึ่งเดือนหมดสามสิบมิถุนายนคำว่าต่อของเขาคืออะไรคำว่าต่อของเขาก็คือว่าขยายให้ทุกๆคนไปใช้ไปจ่ายได้ บางคนบอกฉันหมดตั้งแต่เดือนแรกๆที่ฉันได้แล้วเดือนละพัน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 จนครบ เจ็ดพัน เนี่ยฉันฉันหมดไปแล้ว ฉันอยากรู้ว่าฉันจะได้เพิ่มไหมคำตอบคือในส่วนของคนที่ได้แล้วไม่ได้ได้เพิ่มนะครับ คนที่ได้แล้วไม่ได้ได้เพิ่มนะครับหลายคนโอ้โหตกใจฉันจะได้เพิ่มอีก เจ็ดพัน ไม่ใช่ครับ คุณได้แล้วแต่ครม.แค่ขยายให้คุณได้ไปใช้จ่ายเพิ่มเติม บางคนบอกว่าอ้าวแล้วทำไมต้องขยายเพิ่มเติมสถานการณ์โควิดระลอกใหม่เนี่ยครับบางคนก็ไม่กล้าเดินทางออกจากบ้านบางคนก็อุ๊ยฉันเดินทางลำบากกว่าจะไปร้านที่เขาร่วมโครงการเราชนะได้เนี่ยกลัวคนเยอะเดี๋ยวเมษาพฤษภาเนี่ยยังไม่ทันได้ใช้เงินบางคนเพิ่งจะได้เงิน ก้อน เจ็ดพัน มาเองยังไม่ทันได้ใช้จ่ายเลยวันนี้หัวใจสำคัญคือเขาก็เลยขยายให้ไงครับจากพฤษภาคมไปจนถึงมิถุนายนไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องลงทะเบียนอีกนะครับ เราชนะไม่มีลงทะเบียนแล้วนะครับทุกคนโปรดทำความเข้าใจนะครับ